สวัสดีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชุมพร หรือ PEA ชุมพร ตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ที่ 2 ถนนเพชรเกษม ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มีการคมนาคมที่สะดวกค่ะ โดยท่านสามารถค้นหาผ่านทางช่องทาง Google Map โดยเดินทางโดยรถสาธารณะ หรือโดยรถส่วนตัวก็สะดวกค่ะ เมื่อเข้ามาอย่างสำนักงานนะคะ เรามีการจัดพื้นที่จอดรถสำหรับรถยนต์ และรถมอเตอร์ไซค์ และพื้นที่จอดรถสำหรับคนพิเศษแยกไว้โดยชัดเจนค่ะ มีทางลาดและราวกันตก ป้ายบ่งชี้ และป้ายสัญญาณเตือนอันตรายต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ยังมีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ แยกไว้อย่างเป็นสัดส่วน สำนักงานของเรานะคะ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยเปิดให้บริการในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่มีพักเที่ยงค่ะ และยังมีช่องทางออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus และมีการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อท่านเดินทางเข้ามาถึงสำนักงานของเรานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและให้คำแนะนำในการให้บริการ ทางเรามีการจัดบัตรคิว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการให้บริการค่ะ มีแผนผังขั้นตอนการให้บริการแสดงไว้อย่างชัดเจน และในช่วงที่สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ มีการให้บริการเจลอนามัย และประชาสัมพันธ์การสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่รับบริการ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ เคาน์เตอร์บริการของเรานะคะ ท่านสามารถกดปุ่มประเมินความพึงพอใจ ผ่านทางช่องทาง PEA Smile Box ทางเรามีการจัดพื้นที่เอาไว้อย่างพอเพียง โดยมีที่นั่งเฉพาะสำหรับพระภิกษุสามเณร สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ และยังมีที่นั่งสำหรับคนพิเศษแยกไว้อย่างชัดเจนค่ะ PEA ชุมพรนะคะ มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยมาตรวจวัดแสงให้เป็นไปตามมาตรฐานเป็นประจำทุกปีค่ะ PEA ชุมพรมีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขอนามัย แยกเป็นชายและหญิง มีมุมพักผ่อน ไว้ให้สำหรับทุกท่านที่มารับบริการ พักคอยระหว่างรอรับบริการค่ะ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ และนอกจากนี้ เรายังมีนวัตกรรมในการนำของเหลือใช้นะคะ มาทำเป็นที่นั่งเอาไว้ให้พนักงานและผู้มารับบริการได้นั่งพักคอยระหว่างรอรับบริการค่ะ สำหรับห้องน้ำคนพิการนะคะ ทางเรา มีการ ติดตั้ง ราวและโถสุขภัณฑ์ที่เป็นลักษณะเฉพาะสำหรับคนพิการค่ะ อีกทั้งยังมีปุ่มกดเรียกในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที พร้อมทั้งมีสัญญาณไฟเตือนค่ะ PA ชุมพรนะคะ ส่งเสริมให้ใช้พลังงานสีเขียว โดยเรามีการติดตั้ง solar rooftop นะคะ เอาไว้บริเวณที่อาคาร 2 เพื่อลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกค่ะ ทางเรามีการจัดทำศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารนะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถมาสืบค้นข้อมูลได้ โดยเราจัดเอาไว้ในพื้นที่ที่สะดวก และมีเจ้าหน้าที่ คอยให้บริการในการสืบค้นข้อมูลค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชุมพรหรือ PEA ชุมพร พร้อมที่จะพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการให้พี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นไป ไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ